สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เรามาทำบุญกันนะคะ
กิน MK เสร็จแล้วก็มาทำบุญแล้วก็จะเต้นให้เราดูให้เพื่อนๆดู
ค่ะ เรามาทำบุญแล้วก็ปล่อยนกปล่อยปลากันนะคะ
เดี๋ยวจะเต้นให้เพื่อนๆดูตอนกลับบ้านนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปตรงสระนะคะ ตรงบ่อน้ำนะคะ ที่มีปลาเยอะๆนะคะ วันนี้ก็แต่งตัวแบบนี้นะคะ แต่ไม่เรียบร้อยนิดนึงแต่ก็เรียบร้อยแหละ เรียบร้อยแหละ แต่งตัวเรียบร้อยแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเลือกปลากันนะคะ แล้วก็ให้ขนมปัง
ค่ะ
ให้อาหาร
จะให้อาหาร
จะได้แล้วก็ปล่อยนกด้วย
วันนี้เรามีความสุขมาก อยู่ที่วัด
ค่ะ ให้เพื่อนๆมาทำบุญทำทานนะคะ ให้เจ้ากรรมนายเวรกันนะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนกกันนะคะ ว่าเราจะปล่อยนกกับไหนกันนะคะ นี่ค่ะ มีตัวเล็ก ขายยังไงคะนกตัวเล็ก
40ค่ะ
ตัวละ20
อย่างเงี้ยคู่
เนี่ยค่ะ คู่หนึ่ง
อย่างนี้9 ตัว180
เอา9 ตัว
ครอบครัวหนึ่งเนาะมากินยกให้เขาก่อนแล้ว
ค่ะ ก็ เดี๋ยวจะไปปลาไหลต่อลุงโอบจ่ายสิคะ9 ตัว180แป๊บหนึ่งนะคะจ่ายตังก่อนนะ
ไม่ต้องให้เขา
ลุงดิวถือครับ น้องดิวถือ น้องเดียถือนี่ อย่าไปจ่อ เดี๋ยวไปดู ปลานะคะร้านนู้นนะคะ มานี่นี่ เดี๋ยวไปดูปลานะคะ ปล่อยปลาปล่อยปลา อ้าวร้านนี้ก็มีนก ปลาไหล9 ตัว เท่าไหร่คะ
980เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขนมปัง ปลาไหลตัว9 ตัว แป๊บหนึ่งนะจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ่ะค่ะ น้องเดีย ค่ะ เดี๋ยวเราไปปล่อยนกกันนะคะ ฮะ ไปปล่อยบนสะพาน
น้อยบอกหันหน้าไป
อ่ะน้องดิวขึ้นไปเลยครับ
หันหน้าทิศตะวัน
นู่นค่ะ ไปยืนตรงนู้นเลย รับมากับน้องนะคะ มาดิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะสวดบทสวดกันก่อนนะคะ ไปยืนบนสะพานเลยตรงที่เห็นไหมคะ บรรยากาศ อันนี้เป็นสะพานนะ สะพานที่ปล่อยนกนะคะ ก็มีปลา ค่ะ น้องดิวท่องบทเลยครับ พร้อมกันท่องบทก่อน แล้วค่อยปล่อย ท่องดินะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหะเชวะโขตวังตะระมาหามิ โอหตังอมิตาปุณะอัคคะเทสุง ทุกโขหิ สุโคหิกุมาสมาคโมอักษะสานัง โทษปุตานังมัชฌาสุหายะนิรันตัง ทุกโศกโรคภัยเสนียดจังไรปัดเคราะห์ฟ้าพระน้ำทั้งสี่แม่พระธรณีพระแม่คงคาแม่พระเพลิงแม่พระพายกลับคืนสู่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟกลับกลายเป็นอากาศธาตุไปทันทีข้าพเจ้า ได้ปล่อยสัตว์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของส่วนกุศลนี้ จงช่วยดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินทองไหลมาเทมาขอให้พระแม่คงคาช่วยโมทนาบุญให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิดสาธุ
โอเค
ค่ะอ่ะน้องดิวยืนปล่อย หันหน้าไปด้านไหน นี่นะคะ อ่ะค่ะ
แล้วอยู่ไหน
เปิดกระจาดเลยค่ะ เปิดกรงข้างบนเลยค่ะ นี่นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ไปนะคะไปนะ
ไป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 
เดี๋ยว หันหน้าไปทิศตะวันตก
พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เราไปปลาไหลต่อนะคะ โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะคะ ดูบรรยากาศ รอบด้านนะคะ ไปแล้วค่ะ
ไม่มีใครกล้าจับ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน เร็วบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเต้นให้ดู
บาย